วัสดีค่ะ จะตัดเห็ดนางรมสีทองต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้ก็คงนั่งตัดไปอีก เป็นชั่วโมงค่ะ ดอกสวย สวย อยากเห็นอีก อยากเห็นอีกเยอะๆ โห บางรัฐของประเทศเนี้ย นางรมสีทองเป็นเข่งเลยค่ะ นี่ตัด จะพูดถึงการคาดหน้ากากนะคะ เวลานั่งบนรถซับเวย์เนี่ย มันจะมองเห็นอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าที่นั่งมันจะหันหน้าชนกัน หันหน้าเข้าหากันไม่ใช่ว่าชนกันนะ ฝรั่งพวกที่จมูกโด่งๆ เขาควรที่จะใช้หน้ากากอีกไซส์หนึ่งนะ เพราะว่าจมูกโด่งเพราะเขาคาดหน้ากากค่ะ มันก็ค่อยๆเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมาจากสันจมูก โอ้ สวย เผื่อท่านผู้ชมเข้ามาชมใหม่นะคะ เผื่อท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้ นี่นั่งคืนนี้ค้างที่บ้านพี่ที่เดินป่าด้วยกันค่ะ แล้วก็นั่งตัดเห็ดนางรมสีทองอยู่เนี่ย จะได้ยินเสียงจิ้งหรีดอยู่ข้างนอกนะคะ ถ้าเปิดกระจกเนี่ยจะได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องระงมเลย พี่เขาปลูกฟักทอง ฟักทองที่มาเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วอะ ลูกโตประมาณนี้ค่ะ โตประมาณเนี้ย น้ำหนักหนัก ดังนั้นเนี่ย มันเป็นไม่ใช่เหล็กนะ ที่พี่เขาให้เครือให้เถาของฟักทองเลื้อยแล้วมันล้ม เพราะว่าฟักทองหนัก ลูกโตขึ้นมันหนักค่ะ ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นพี่เขาได้ทำร้านให้ฟักทองไหมอะ พอมาวันนี้พี่เขาเอาให้ดู นี่ถือว่าเป็นฟักทองนะคะ นี่ถือว่าเป็นฟักทอง เสียดายไม่ได้เดินไปหยิบมาให้ดู ตัวอะไรไม่รู้แทะค่ะ โอ้โห เป็นเห็นรอยฟันเลย น่าจะเป็น วูดชัก วูดชักเนี่ยเป็นตัวสีน้ำตาล ตัวโตอ้วนกว่าแมวค่ะ คิดว่าเป็นวูดชักค่ะ มาแทะฟักทองพี่เขา เนื้อดีดี เห็นแล้วยังนึกอยากกินผัดฟักทองใส่ไข่ อร่อย เห็นแล้วนึกอยากกินแกงเห็ด เห็ดขอนบ้านเราอะ ดอกคล้ายดอกเห็ดขอน ที่เขาขายค่ะ แค่เนี้ย แค่เนี้ย 4-5 เหรียญ แค่เนี้ย โอ้โห สวยเหลืองอร่าม นี่ก็สวย โห เมื่อคืนเนี้ยได้นอนถึงครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือจิตใจมันเป็นกังวลกับเห็ดนี่แหละ นอนไม่หลับ ขนาดนอนไม่หลับนะคะ มาหาพี่เขาตะเวนหาเนี่ยค่ะ ตัดเห็ดเสร็จก็ไปดูเห็ด เห็ดนางรม ไม่ใช่ค่ะ เห็ดมันปู จากเห็ดมันปูก็ไปเดินหาอีกป่าหนึ่ง ยังทนไหว โอ้ คนแก่เนี่ยอดนอนเนี่ยยังทนไหวนะ ดูดอกนี้ ตัดตรงนี้ ตัดออกแยกส่วน นี่เป็นช่อ ช่อเนี้ยพี่เขาตัดมาเมื่อวาน ดอกเล็ก นี่ค่ะ นี่ดอกใหญ่ ดูดอกนี้ค่ะ เนี่ย เหมือนแชนทาเลนเลย เหมือนเห็ดมันปู ช่อนี้สิ เสียงเหมือนเสียงเขียดเลย ข้างนอก เนี่ยพวกเนี้ยของเมื่อวาน เป็นช่อนี้ เสียงสามีพี่เขาหยอกแมว วันนี้สิ สดสด เมื่อตอนที่เรียน ESL คือเรียนภาษาที่ศูนย์ของมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย จะมีน้องคนไทยคนหนึ่งค่ะ ตอนนั้นยังไม่ได้ย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์ที่อยู่ทุกวันนี้นะคะ ดังน้องคนไทยที่จะเล่าให้ฟังเนี่ย บ้านเขาค่ะอยู่ห่างกันไปไม่กี่ซอย แล้วน้องเขาเป็นคนใต้ ทางบ้านเขาส่งกุ้งแห้งค่ะ มาให้ มีกุ้งแห้งมีกะปิ น้องเขาเอากุ้งแห้งมาฝาก โอ้ ตัวสวยสวย สวยจริงๆ นึกมาแล้วก็อยากกิน สะอาดแล้วก็หวาน โอ้ย คลิปยาวแล้ว เนี่ยค่ะ ก็จะตัดต่อไปอีก เหลืออยู่ประมาณ คงอีกประมาณสองเท่าของอันเนี้ยก็เสร็จแล้ว ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่าง ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ